เพื่อนๆที่หวังได้เห็นทิโม แวร์เนอร์ หัวหอกตัวเทพของ อาร์เบ ไลป์ซิก ย้ายมาอยู่กับหงส์แดงลิเวอร์พูลอาจต้องอดทนรอไปอีกอย่างน้อยหนึ่งปี เพราะแม้ทั้งตัวนักเตะและสโมสรต่างก็อยากมาร่วมงานกัน แต่พวกเขาก็ยินดีรอให้เงื่อนไขค่าฉีกสัญญาลดลงมาเหลือเพียง สามสิบหก ล้านปอนด์ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ส่วนรายละเอียดในเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้าง วันนี้ SO Report by Sir-Oh มีคำตอบมาฝากเพื่อนๆทุกคนกัน แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ก็เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือ มั่นคง การันตี และมั่นใจได้ คลิกที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับหากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ มันชัดเจนว่าลิเวอร์พูลให้ความสนใจในตัวแวร์เนอร์ และตกเป็นข่าวพัวพันกับนักเตะมาอย่างต่อเนื่องยาวนาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะรอบต่อไป ตามการรายงานข่าวจาก The Athletic สื่อยักษ์ใหญ่ชื่อดังของประเทศอังกฤษก็ระบุว่าเยอร์เก้น คล็อปป์นายใหญ่เฮฟวี่เมทัลมองแวร์เนอร์เป็นนักเตะที่คุ้มค่าแก่การลงทุน ขณะเดียวกันก็ยังคงวางตัวเขาเป็นเป้าหมายการเสริมทัพลำดับแรกมาจนถึงตอนนี้ ด้านตัวแวร์เนอร์เองก็ไม่เคยปกปิดความชื่นชมที่มีในตัวของคล็อปป์และทีมดังจากเมอร์ซี่ไซด์โดยเจ้าตัวก็ออกมายอมรับผ่านหน้าสื่อถึงเรื่องนี้ด้วยตนเองหลายต่อหลายครั้ง ขณะที่คล็อปป์ก็พูดคุยกับแวร์เนอร์เป็นการส่วนตัวไปแล้วเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาและดาวเตะวัย ยี่สิบสี่ ปีก็มั่นใจว่าแอนฟิลด์คือสถานที่ที่ดีที่สุดสำหรับเขาในการเดินหน้าเส้นทางอาชีพต่อไป อย่างไรก็ตามแวร์เนอร์ก็รู้ดีว่าสถานการณ์ที่เป็นอยู่ในตอนนี้เขาอาจจะต้องรอไปอีกอย่างน้อย สิบสอง เดือน เพื่อให้ได้ย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลสมใจ ในตอนนี้สโมสรฟุตบอลต่างๆทั่วโลกต่างก็ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า และมันก็มีความเป็นไปได้สูงมากที่ลิเวอร์พูลจะยังไม่ขยับเขยื้อนการลงทุนใดๆในตลาดซื้อขายนักเตะรอบหน้า แม้กระนั้นแวร์เนอร์ก็ยังคงมีใจที่มั่นคงให้กับพวกเขาและจะขออยู่กับไลป์ซิกต่อไปโดยไม่สนใจข้อเสนอจากทีมอื่นหากยังไม่ได้ย้ายมาร่วมถิ่นแอนฟิลด์ บาร์เซโลนา แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และเชลซีต่างก็ให้ความสนใจในตัวแวร์เนอร์ที่ระเบิดฟอร์มเทพกดไป ยี่สิบแปด ประตูจากการลงสนาม สี่สิบเอ็ด นัดให้กับสโมสรและทีมชาติเยอรมันในฤดูกาลนี้ ยิ่งไปกว่านั้นเมื่อนักเตะยอมรอการย้ายทีมไปอีกหนึ่งปีเพื่อให้ได้ย้ายมาอยู่กับทีมที่เขาปักใจแล้วอย่างลิเวอร์พูลมันยังจะทำให้ทีมของคล็อปเซฟเงินได้อีกมหาศาล เงื่อนไขค่าฉีกสัญญาของแวร์เนอร์ในปัจจุบันอยู่ที่ ห้าสิบสี่ ล้านปอนด์ แต่เงื่อนไขในสัญญาของเขากับไลป์ซิกซึ่งลากยาวไปจนกระทั่งปี สองพันยี่สิบสาม มีเงื่อนไขย่อยๆ อยู่อีกหลายต่อหลายข้อ หนึ่งในเงื่อนไขย่อยดังกล่าว ก็คือค่าฉีกสัญญาของแวร์เนอร์ที่จะลดลงจาก ห้าสิบสี่ ล้านปอนด์ มาเหลือ สามสิบหก ล้านปอนด์ เมื่อถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นหมายความว่าหากลิเวอร์พูลและแวร์เนอร์ยอมอดทนไปอีก สิบสอง เดือน มันจะทำให้การย้ายทีมในครั้งนี้ของเขาประหยัดเงินมากขึ้นถึงหลัก สิบแปด ล้านปอนด์เลยทีเดียว อีกทั้งสโมสรก็ยังไม่ต้องเป็นกังวลว่าจะมีใครมาแย่งตัวนักเตะไป เพราะตัวแวร์เนอร์เองได้ตั้งมั่นเอาไว้แล้วว่าจะขอมาอยู่กับลิเวอร์พูลเพียงสโมสรเดียวเท่านั้น แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับเรื่องนี้ แสดงความคิดเห็นกันไว้ใต้คลิปเลย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ